สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันที่ความภาคภูมิใจของกศน.ตำบลแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ส่งเสริมการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.สามารถเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของครูและก็นักศึกษากศน.กันค่ะ
เชื่อมั่นว่า เด็กที่เราสร้างขึ้นมาหรือว่าให้ให้ความรู้หรือว่าสอนทักษะในการดำเนินชีวิตเนี่ยสามารถส่งต่อไปได้แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตค่ะ
หนูเป็นคนหนึ่งที่ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะ และมีปัญหาเนื่องจากค่าใช้จ่ายค่ะ ต้องขอขอบคุณกศนค่ะ ที่ทำให้ หนู ได้มีโอกาสค่ะ มีแรงผลักดัน แล้วก็ในการพัฒนาตนเองค่ะ จนได้รับทุนการศึกษาสิรินธรค่ะ ในการเรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ที่ผมได้เรียนโรงเรียนในระบบ จนถึงม ห้า เทอมหนึ่งครับ ซึ่งตอนนั้นเจอวิกฤตทางบ้านของครอบครัวเลยจึงออกมาครับ แล้วก็ได้มา เจอกศนก็เลยตัดสินใจเข้ามา ศึกษา เพื่อให้ตัวเองมีโอกาสในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือเรียนรู้เพิ่มเติมในในอนาคตได้ครับ
มีน้องๆนักศึกษาหลายคนนะคะที่พลาดโอกาสและจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถและมีพรสวรรค์แต่ถูกจำกัดด้วย ในลักษณะของสถาบันการเรียนการสอนแต่ในส่วนนี้ค่ะถ้า ได้รับโอกาสตรงส่วนนี้ก็เหมือนไปปูทางให้กับน้องๆนักศึกษาคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้สามารถเข้าในส่วนของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหรือมีคุณภาพที่ตอนนี้ยังถูกจำกัดขอบเขตหรือว่ามีข้อจำกัดอยู่ได้โดยง่ายค่ะ
กศนตำบลแม่สายนะครับ ทำให้ผมมายืนถึงจุดนี้ได้ครับถ้าไม่มีกศนผมคงไม่สามารถสอบติดมหาวิทยาลัยแล้วก็ มีอนาคต ในการเรียนมหาลัยได้ครับ
ค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่เราสามารถต่อยอดจากจุดเล็กๆได้จนมาถึงเป้าหมายของเราได้ค่ะ
ผมมองว่าด้วยระยะเวลาการเรียนต่างๆอาจจะมีบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบในปริมาณที่เท่ากันชั่วโมงและเวลาความสามารถของกศนก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเด็กในระบบได้เลยครับ รู้สึกอายไหมเหรอครับที่เรียนกศนคือไม่ได้รู้สึกอายเลยครับเพราะว่า มันก็เป็นการศึกษาสำหรับคนที่เปิดโอกาสครับ สำหรับคนที่ไม่ได้มีโอกาสในการเรียนในระบบก็ นี่ก็ถือว่าเป็นสถาบันที่เปิดรับให้พวกเราได้เข้ามาเรียนแล้วก็มีศักดิ์ศรีเท่ากับเด็กในระบบได้ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ผลักมีส่วนผลักดันให้น้องๆนักศึกษาส่งต่อไปยังมหาวิทยาลัยค่ะ
ก็ในส่วนสำหรับคุณครูนะคะ ก็ เป็นคุณครูช่วยผลักดันในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ทั้งในการให้คำปรึกษาเราแนะนำเราค่ะ ใน เวลาที่เรามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าจะสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถแนะนำเราได้ อย่างถี่ถ้วนค่ะ หรือถ้าหากว่าเรามีปัญหาในการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ มาขอคำปรึกษาครูได้เสมอค่ะ
คุณครูเอาใจใส่แล้วก็ดูแลดีมากๆครับสอน สอนเนื้อหาต่างๆได้เทียบเท่ากับในระบบครับ
อยู่กับผูกพันกับกศนนี้มาก็ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ เพราะว่าคุณครูที่กศนดูแลเราดีมาก take care เราดีมากค่ะ ดูแลแบบ ตัวต่อตัวอย่างนี้เลยค่ะคอยให้คำปรึกษาตลอดค่ะ
คิดว่าน้องๆจะเป็นต้นแบบหรือเป็นไอดอลให้กับรุ่นน้องๆต่อไป